สวัสดีครับผมของลูกค้าก็จัดการให้เสร็จเรียบร้อยนะครับกับตัวของซอง iPhone แอร์ ครับตัวนี้ก็จะเป็นหนังวัวสีน้ำตาลทองครับผมพับขอบริมด้านในบุเป็นหนังวัวสีน้ำตาลช็อกครับตัวนี้นะครับปกติหนังจะหนาครับเราจะต่อให้เขาบางครับหลังจากที่ประกบกันแล้วจะเท่ากับหนังหนา1ชิ้นครับผมเวลาทำออกมาก็เลยบางสลิมตัวหนังตรงนี้จะมีความสวยงามในการพับขอบครับเวลาใช้งานก็ไม่ต้องกลัวว่าจะบาดมือนะครับเวลาถือสะดวกครับที่สำคัญตัวนี้ออกแบบเอาไว้ก็คือเราครับผมเอาตัวบล็อกเนี่ยครับมาตัดออกมาให้ได้ความยาวกว้างของ iPhone แอร์ เราครับซึ่งของ iPhone แอร์ เนี้ยมันจะมีความหนาอยู่ที่ตัวเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ 5-6 มิลแต่ว่าช่วงเลนส์กล้องมันจะหนาประมาณเซนนิดๆครับผมเราก็เลยหาค่าเฉลี่ยกลางก็คือว่าเราจะไม่ทำหนาหรือทำบางเกินไปเพราะมันจะใส่ไม่ได้หรือหลวมเกินไปครับตัวนี้ก็เลยออกแบบออกมาให้เราใส่ลงไปสบายๆไม่ฟิตไม่หลวมครับผมส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวคุมครับสมมุติว่าเราไว้ในกางเกงแล้วปากกางเกงเราก็จะรัดตัวปากซองครับทำให้ขี้ฝุ่นไม่เข้าไปแล้วก็หยิบได้สะดวกซึ่งเวลาใช้เราก็แค่บีบนิดนึงครับแล้วเราก็จะจับเขาออกแบบนี้ได้เลยเวลาใส่ก็ใส่สะดวกเวลาใช้งานสั่นรู้สึกครับแล้วก็เวลาใช้เนี่ยจะไม่หลวมเกินไปจะไม่ใหญ่หลวมออกมาเป็นเซนๆครับแต่ก็ไม่ได้ฟิตถึงขนาดยัดลงไปแล้วทำให้ตัวเลนส์กล้องเราไปขูดกับด้านในซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องขูดทางด้านจอแล้วก็ตัว body นะครับเพราะข้างในเป็นหนังครับหนังเราเนี่ยจะเหมือนกับหนังคนเลยครับเราเอามือถือถูกับหนังเรายังไงก็ตามก็จะไม่เกิดรอยครับเพราะตัวหนังมันมีความนุ่มละมุนอยู่ส่วนตรงนี้ลงไข่ปลาวาฬให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะแพ็คส่งไปให้กับลูกค้าครับผมยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้ลองชมภาพนิ่งดูนะครับขอบคุณครับ
Bruce, you better wait here. I'll be back in 10 minutes.
10 minutes is a long time to be away from